สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมา Loy Krathong ออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะผมที่เรียกว่ามันเป็นแบบ เป็นเหมือนพิธีอะไรเรียกว่าอะไรวะประเพณีของช่องเราแล้วนะผมที่จะมา Loy Krathong ออนไลน์ครับผมทุกๆปีนะผมก็เข้าใจว่า ผมแม่งไม่มีคู่ลอยสักปีเลยเหรอวะไอ้เชี่ยปีนี้ก็ลอยคนเดียวกันแล้วนะครับผมก็ Loy Krathong ออนไลน์กันดีกว่า ส่วนตัวก็อย่างที่เคยบอกไปว่าไม่ค่อยชอบ Loy Krathong อยู่แล้วครับผม มันอุ้ย interface สวยเนี่ย ผมรู้สึกมันแบบมันทำร้ายธรรมชาตินะแต่ก็คือแบบไปเดินดูงานอะไรอย่างงี้มันก็สวยดีนะครับผมก็ถ้ามันดูแลดีมันก็โอเคแหละสำหรับผมนะ สวยดีว่ะ ผมเลือกเป็นกระทงดอกไม้นะครับผมเห็นว่ามันสวยดีมีหลายดอกไม้เลย ก็ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความรัก หวานยาวนานไม่มีจืดจางด้วยเถิน เอาเป็นอะไรดีครับผมปีนี้สำหรับคำอวยพร ขอให้ผมได้ ประสบความสำเร็จ ประสบเขียนยังไงวะ ประสบ โอเค ประสบความ สำเร็จ ในชีวิต ยอด ติดตาม ใน YouTube ทำเงินได้ เชื่อรู้สึกเหมือนแบบปีนี้เป็นปีแรกเลยนะผมที่ผมอวยพรให้ตัวเองจริงๆอะ <laughs> แปลกดีว่ะ เรื่องสถานที่เฮ้ย มีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอเฮ้ยเท่อะ กรุงเทพเชียงใหม่สุโขทัยตากกรุงเทพแล้วกันนะครับผมอยู่กรุงเทพ เรียกคู่ Loy Krathong อ๋อเดี๋ยวนี้มันไม่มีเรื่องดอกไม้แล้วดิ อ๋อดอกไม้แบบไม่มีละ โอเค เลือกคู่ Loy Krathong ครับผมอุ้ยค้างเลยเอ้ยอัพโหลดรูปได้ด้วยเหรอ เจ๋งไปเปล่า เท่เกิน เฮ้ยถ้าอัพโหลดรูปไปเป็นไงอ่ะขอลองหน่อยอ่ะผมไปลอยกับคนนี้แล้วกันนะผม ตัดวูฟคัทนะน่ารักดี หารูปมาในอินเทอร์เน็ต ใส่ชื่อตัวเอง อ๋ออันนี้เลือกตัวเองเหรอ เอาเลือกตัวเองผมก็ต้องเป็น ไอ้หนุ่ม อ่ะใส่ชื่อไอ กล้อง ปึ๊บ เลือกคู่ Loy Krathong เลือกตัวเอง หาคนลอยด้วยอ่ะน้องคนนี้ น่ารักดีครับ ปีนี้ก็ไม่มีหวานใจนะ ผมว่าผมลอยคนเดียวดีกว่าวะ กลับไปลอยคนเดียว <laughs> โอเคลอยคนเดียวโกโก้เท่กว่ายินยอมไม่ยอมรับ ไปครับผม ลอย Loy Krathong ลอย Loy Krathong อ้าว หมุนติ้ว อันนี้เป็นที่เน็ตผมเหรอ หมุนติ้ว เอาเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นที่เซิร์ฟครับคนน่าจะลอยกันเยอะจัดอะน่าจะตอนนี้น่าจะล้นคลองอยู่ตอนนี้ ก็ถ้าใคร มีคู่ผมแนะนำให้กลับไปดูคลิปผมปี64นะแต่ถ้าใครเนี่ยปี64ถ้าใครมีคู่นะไปฟังคลิปผมปี64ถ้าใครไม่มีคู่เหงาๆเลยแบบอยากฟังผมบ่นอะ กลับไปดูคลิปผมปี65 โอเคครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันลอยกระทงครับผมตอนนี้เว็บล่มนะก็คนลอยเยอะจัดอะไรเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวนี้คนนิยมลอยกระทงออนไลน์กันเยอะขึ้นวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ โอเคครับผมมีความสุขมากๆกับวันลอยกระทงนะครับ